รถไปช่างเด้มกุ้มกุ้มมาเนาะ โอ้ทางกับควัน <laughs> ทางลงน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ ปาดโต โอ้ ทางอย่างยากแน่เนาะ โอ้ แล้วก็เฝ้านี่ได้อันอ้ายแล้วก็ได้
เอาไปเอาลูกด้วย
<laughs> เฝ้าแบบลูก <laughs> ปุบปับปุบปับเยอะ โอ้ ปึ๊บ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮากับพาทางลุงเพิ่นมาซื้อไม้พี่น้องสั่งไม้ ปาดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ สบายดีรอบสองเด้อ
สบายดีจ้ะ
โดยทั้งแม่ค้าพร้อม
โดยสบายดี
โดยป้าหันใหญ่ขนาดเนาะ
โดย
ใช่ทำไมนะ
ได้ไหม
บ่ ถึงลังเสียขึ้นรถพี่น้องเอ้ย มีไม้อย่างแน่นั่นนะเอ้ยแป้นนะ
แป้นหามีไม้แค้นกับไม้รวม
ไม่แค้นกับไม้รวม
โดยจะเอาไม้ตัวไหน
ก็ได้ดีอยู่กันจ้ะ
เอาไม้แค้นถูกไหม
บ่เพลงบ่ตัวนั้น
แสนเช้าบ่แพง
แสนเช้า
ไม้ธรรมดา70
เออ ไม่ธรรมดา70,000
โดย
แต่ก็มันอยู่แล้วว่า
ไหวมันก็ได้หลายปี
อันนี้บ่ไม้อันธรรมดานะ
เพราะอันนี้ไม้มันตกเกต
เออไม่ต้องเกต
โดย
โดยป้าไปเบิ่งผมปันลงมา
นี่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 ตัวแดงๆนี่
ให้เพิ่นมาแนะนำก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้
น้ำใหม่เลย
อันนี้บ่
ได้70
งามใหม่ เอาห่อในติดเขา
ไม่แผ่นละ70เอานี่ก็ได้ลุงเนาะ
โดย
มันตอนนั้นมันแพงยันงบบ่ฮอดนะ
นั่นแหละอันนี้ก็ได้
จะแผ่นก็10บ่ระวังนะ15
15
15แผ่น ตอนนั้นบ่มาแคนนะ
เออไม่แค่นเอาไม่แค่น
เออ
เออไม่แค่นเลย
โดย
ได้ดีรีก็ไม่แค้นหรอกนะ
บ่
เอาไปแค้นเอาบอก
บ่ไม่อันนี้ก็ได้
เอานี่ก็ได้ หาเรื่องตัวงามเลยเด้ ตัวแม่งตัวยังเมาเลยเนาะ อะไรพี่น้อยโอ้นี่ก็ทนอยู่แล้วนี่ก็ได้
เออนะทนเลย สังกะสี
ตอนนั้นมันสิแบบคนที่แบบงบหลายตอนนั้นเนาะ
โดย
งบหลายก็ได้ของดี
ถ้าไม่เฮียอยู่หลักแปดก็มีครบหมดเนาะสังกะสีเนาะเออจะจอดให้
ข้อยเคยมาซื้อห้านเจ้าอยู่เด้ตอนกี้นะ ซื้อไม้อันนั่นดิ
เขาชื่อเชียงเจ้าเชียงเลย
ได้ YouTube บ่
แม่
เออ
เชียงชื่อ
โดย
คนหน้าเจ้าคนชื่อ
บ่
ไปชื่อเสียง
เออ
แม่นโอ้ยเจ้าคงจะบุญเนาะ
แม่นแม่น อันนี้ก็เงินทางผู้ใหญ่เป็นต่างประเทศพุ่นแหละ
แม่น
เพิ่นก็โอนมาให้ซื้อซอยแล้ว
โดย เมาซอยแน
โดย่ ใช้มีชื่อห้านชื่อหยังอยู่บ่ สิโปรโมทให้นี่
เด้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 
ใช้
เด้ป้ายค่ะ
030นะ
โดย
<laughs>
บ่ได้ทางหน้า
บ่แม่นบ่
ทางหน้า
เดี๋ยวเบอร์030นะ
เออให้คนมาซอย
เออนี่พี่น้องป้ายห้านเพิ่น เบิ่งเดี๋ยวสิไป โปรโมทให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีอันมาซื้อห้านเพิ่น ก็มาซื้อเลยๆดอกพี่น้องเอ้ยสุกรนี่ก็มากับ บ่าวพามี นี่
แล้วเราสิได้
ใครสนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องไอ้ไม้
คนอายุ60
ห้านนางถิงขายไม้แปรรูปพี่น้องเอ้ย
เรา
สิลื่นเฮาตัวได้
เราก็ บ่ยังบ่พอแล้วให้บอกกัน
เงิน คนมีเงินบ่อึดบ่อยากเนาะ
เพิ่นว่าบ่ยังบ่พอแล้วบอกกันบ่าวเท่กับลาตีเด้อล่ะว่านั่นล่ะ
อันนี้บ่ไม้48ตัวนี้บ่
ตัวนี้ตัวหาแม่
บ่ มี สั่นสุดเลย4เมตรน่ะเนาะ เออ
ใช่ปึ๊บมันนั่นได้จะเบิ่งดู
เขียนบิน
เฮ้ยบ้าน15แผ่นได้ เฮ้ย
บ่ได้ยินซ้
16หรือว่าเออ15 2
15บ่
4 6
8 10
7 8 9 10 11
15ครบแล้ว
4 15เออครบแล้วครบแล้ว ครบแล้ว
เอามานี่บัดนี้มานี่
เพิ่นถอยมานี่ รถตันทางมาจากบ่ได้ตันบ่ จอดรถหันได้บ่ ได้แล้วเนาะ
อันนี้ก็หันเดียวกัน
บ่
โดย
เออ
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าน้ำอีก
โดยฝนตกแล้วก็เลยกู้
บ่เบิ่งไม้เห็น
โอ้ได้หลายอย่างเลย
ไม้ 48 10โตนี่เนาะ
โดย
เออ
8 5 15แผ่น
ถึกแล้วเออเออ
เออกระแต6แผ่น อันนี้สังกะสี
สังกะสีน้ำเจ้านี่บ่มีบ่เอ้ย
บ่มีแล้วสิไปแก้ให้สิเอาไปส่งให้เลย
บ่มี
แม่นแล้วเอามือลงไปนี่เราซื้อบนลัก8อันนี้บ่เท่
ในตลาดละ8เลยสดตลาด
โดย
อยู่ชนเมืองนี่เนาะ
แม่นแม่น
ใช้เขียนบินให้แหน่เด้อ เขียนบินให้แน่วะ วัดเท่าใดเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะมันได้แล้วใช่ไหมเนาะ
ได้แล้วนี่ได้แล้วครับ
ยังแต่อันนี้บ่
นี่
เฮ้ยเป็นได้แล้วเนาะ
นี่ นี่พาไม่เฮียนี่
เออ
หกแผ่นสังกะสี12ฟุต
โดย
9แผ่นหมด
เบิดจบ ห่านเพิ่นบ่มีใช่ไหมเนาะมีแต่ไม้ห่านเพิ่นเนาะ
ไม้
ตัวนี้บ่มี
ผ้าไม่เฮีย กับสังกะสีหมด
โดย
หมดเลยเด้ครบเลยเด้
โอ้มีแต่ไม้คักเลยอันนี้
อันนี้คอยขี่รถน้ำเพิ่นเนาะ
ขี่รถเพิ่นบ่
เนี่ยเจ้าขี่รถอะไร
ขี่นำเราก็ได้ยันเราบ่จักเด้
เออขี่รถจักรตำลังเนาะ
แม่นแม่น ยันเราบ่ฮู้ เด้อพี่น้องเอ้ย
10โตได้ตัวนี้เนาะ
แม่นแล้ว
10บ่
10เลยนี่ไม้48 10โต
โอเค ไม้ยังสง่ายนี่บ่
ตะแบง
ตะเบง
เออ มันดีนะ
เออเป็นเสียนเป็นนั่นเลย
ตะแบงพอดี
อืม โอ้ จวดๆเลยพี่น้องเอ้ย8อีก2
ดีเลย
เส้นอะไรใช่ไหมนี่นะ
เออ
60
60
อืม ก็โอเคได้เลย
ดีเนาะ
แล้วโอเค
แม่น
3 6 7 8 9 10
โดย
เอามาเขียนบิลให้เพิ่น
เขียนบินเลย
เอามาเขียนบิลให้เพิ่น เขียนก็บ่ได้เป็นดอกไม้ค่ะนะ
<laughs> ผมเป็นหนังสือป่ะ
โดยหลานไปโร้งเรียนเขียนเป็นหั่น
โอ <laughs> ให้ผัวเขียนให้ อืม
10 โต
10
10 โตเนาะ
10 โต
เออ มี80โตตัวนี้60
15 แผ่น15 แผ่น
600,000 เอออันน่ะเออแผ่นหนึ่ง70
อันนี้แผ่น60
แผ่นหนึ่ง600,000ตัวจะเขียนต่อไป600,000
ตัวนี้เลย
ตัวนี้70ในลาดหนึ่งก็50,000
ล้าน
05เออ ถึงแล้ว
ไปเขียนบิน
เลขศูนย์ไปสี่ตัว เป็น
หมด
รวม
1,650,000
ล้าน
ไม่มัดเพิ่นบ่ได้เอาเนาะ
650,000เออ
ไม่มัดบ่เอาแล้วว่าลุง
ไม่มัดบ่เอาบ่
หอ พัน
อันเฮาเฮ็ดอันนั้นเด้
ล้านหมด
จ้ะ เฮ็ดอันเฮาสิใช้ผ้ากระจาดนะบ่ได้ใช้บ่ไม้มัด
เออก็ใส่แหละก็เอาไม่อัน
ใส่หั่นแหละ
เออก็เอาตอนนั้นแหละอันต่อ
จักเม็ดฮะจักเม็ดอันน่ะ 2เม็ด
2 เมตรอย่าเฝ้าเฮ้ยอย่าเฝ้ารวม
3
2 เมตร
3 6
2เม็ด
2 เมตรต้อง70,000
เออ
รวมแล้ว
ต้องมีไม้มัด เจ้าจะไปตอกใส่กับกระแตได้
โดย
เออ
เฮาเอาอีกสัก
เขาห้องว่าไม่แน่ไม่แน่กระแต
ประมาณจักอันนั้นน่ะ10มีจักเส้นมัดหนึงน่ะ
มัดหนึ่งมี10 เศษ
10เส้น
เออ
เอา2มัดบ่ลุง
ไม่มัด2 เมตร
2มัดพออยู่ติ
แม่เนาะ
<laughs>
ก็บ่ได้เป็นสร้างนี่
เอาเบิ่งเฮาคิดเบิ่งก่อน
พากันนี่พกแผ่นเพื่อ
ก็รวมเลยมันมัด
สองมัดกระเท้า
ไว้นี่
บัวพร้าวเรายังเสียไม่มัด
เอา2มัด
ก็รวมแล้ว1,650,000ก็มาบวกใส่ตัวนี้
เออเอา
แผ่นเช้า
อ่าๆ
สองเรือสาม
มัด 60
เอา 2มัด
เออมาบวกใส่ตัวนี้
เอาสองเอาไม่มัดสองมัด
มัด60,000 2มัด
มัดหนึ่ง 70
โดย
เอาตัวไหนแล้วตัวแปรได้ไม่แนบได้เอาไม่แนบได้มันต้องมาตัวแปร
เอาไม่แป้ครับบอก
ไม่แนบ
เออไม่แนบ
แนบทางนอกมันน่ะบ่
แม่นมันมีตัวแป้กับตัวอันหนา
มันมีตัวแปรตัวหนาได้
ใช้พาไปเบิ่งได้ปะ
นี่
เออพาไปเบิ่งครับ
พาไปเบิ่งได้แบบใด
ไป โอ้ยแม่ค้า
อ่ะพี่น้องเอ้ย
กะตาตูบตาโป พิษยาย้อมผมโหลด
โอ้นี่บ่
เด้ เด้
2 เมตร
นี่ แม่น2 เมตร
ตัวได้ตะเปจ้ะ
นี่ 60อันนี้ตัวนี้หา70นี่70นี่
60 ตอนนี้เราไปเห็นไม้ตั้งเนาะตั้งอันตอก
มันก็ต้องมีเส้น
อืม เนบ
อันนี้ทำไม่แนบอันนี้ค่ะ
เอา พวกอันยางแนบก็จะว่าได้อยู่จ้ะ
ฮะ
<laughs> พวกฟาเบียฟายางอะนะ
คำเอาใส่กระแตฮะต้องใช้ไม้ได้
บ่
แม่นแล้ว
เอาบ่ลง
ก็เอาเนี่ยตกมันเนี่ย
บ่เอา2 มัดเนาะ
คำเอาใส่กระแต
นะ
แล้วเราต้องได้ใช้ไม้
2มัดพอเนาะเนาะ มันบ่ได้ใหญ่ปานใดนะเฮือนน่ะ
โดยกะอิงตามเจ้าจะเอาตัวหนาหรือเอาตัวบาง
เอาตัวนี้น่ะ2มัด ตัวหนานี่2มัดอันตัวบางน่ะ2
เอาแนวละสอง
แม่นๆ
โดย เอามาเขียนให้เพิ่นไหม
คันเฮ็ดก็ต้องอย่าเฮ็ดให้มันคักเนาะ
แม่นไม้ย่างหา
อาเบีย
<laughs> เลย
สองไม้อัน
ตกเลย
โต๊ะอันบางหาสองเพิ่นเอาเป็นแนวละสอง
ตัวนี้เส้นเท่าได้ไหมนี่คือคักแท้
70โดย
70ตัวเดียวครับอันนั้นบ่
บ่แล้วตัวหนา 60อันนี้ไม่แค้น
คนละอย่างบ่ เออคักพี่น้องไอ้ไม้เพิ่นโอ้ อ่านเพิ่น
งงอยู่เลย
เอาตัว70ก็ 2 มาตรตัว60ก็2มาตร
กำลังจดบิน
อืม
140,000ตัว70อันนั้นก็ตัวอันนั้นก็
ตัวนี้140,000
ตัวอันนั้นก็อัน
เงินตัวนี้
เอา ลบอยู่สายบัตร
ตัวนี้ก็ 120,000ตัวนี้ก็
เอา
ตัวนี้ก็120,000ตัวนี้50
140,000 120,000พอดี 260,000
100,000 260,000 260,000มาบวก1,650,000
บวก ล้านเท่าใด
1,650,000
1,650,000
อะไรเนาะ
พอดีเป็น1,910,000
ราคาเสียง10,000
แม่น
บ่มีส่วนลดแน่บ่
แล้วหาหนึ่งเนาะ
เอาลดก็เอาแต่1,900,000ถวนเอา
<laughs> ลดให้10,000เนาะ
<laughs> โดย
เดี๋ยวยังสิมาซื้อเรื่อยอยู่ดอก
1,900,000 เนาะ
แมน1,900,000ถวน
โดย 1,900,000พี่น้อย เดี๋ยวไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้ เงินอยู่รถเพิ่น
ตัวนี้ขาออกตัวนี้เนาะ
โดย
1,910,000กีบบ่
แมน
ลดให้1,900,000พี่น้อยอ่ะเอ้ย นับเบิ่งบ่ฮู้ว่าครบหรือบ่ได้เลย
โดย
คันมันเหลือก็ส่งคืนเฮาเด้อ
โดย <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 4 15 16
หยอกไหมคะพี่น้อยเนาะ ครบ
16 17 18 คือยังบ่พอ50 ละ
ครบบ่ เอาใหม่ด้วยเอาใหม่ด้วยเอาใหม่
เอาใหม่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10เนาะเอา
<laughs> เอาใหม่ สอง เออ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ห้า
หก เจ็ด แปด เก้าถูกต้อง
ครบเป๊ะเออเรียกว่าบ่พอสิตกใจอยู่เด้เนาะ <laughs> น้องเอ้ยขอบใจหลายเด้อ
โอ้ย โดย
โดยเดี๋ยว สิมาซื้อซอย
เจ้ามาซื้อซอยแน่
โดย สิแนะนำเขาเจ้ามาซื้อซอยดอก
เจ้าเจ้าเจ้า
ห้านนางหยังก็
ห้านแม่ทิ้ง
ห้านแม่ทิง
บ้านโพนสว่างเหนือ
อืม
มาซื้อซอยขอบใจเด้อเจ้เด้อขอบใจหลายๆ
โดยโดย โดยพี่น้อยเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดี
โอ้ยหั่งมีเป็นดีเด้อสุขกายสุขใจเด้อค้าขายง่ายขึ้น
สาธุ โดย
ไปรอดปลอดภัยเจ้าคือกันเด้อล่ะเด้อ
โดย
โอ้ยสุขหมานร่ำรวยเฮงแล้วบัดนี้ห้านเฮากะ
<laughs> มาอุดหนุนเพิ่นพี่น้อยเนาะใครอยากซื้อซอยก็มาซื้อซอยเพิ่นได้พี่น้อยเนาะ
โดยโดย โดยมาซื้อซอยแน่อุดหนุนแน่
โดย เอ้ยแล้วเหรอบ่ขึ้นแล้วแหละ
เมื่อขี่รถน้ำเพิ่นแล้ว
บ่เอาขึ้นมาเจ้าขึ้นมาลาวบ่เออไปซะไป
แล้วก็ขี่รถกำลัง
เอาเมื่อเอาเด้อเอ้ยเด้อ
โดยขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆสุขหมานร่ำรวยโดย
โดยขอบใจอะไรสบายดี โดย อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะพอดี มาเอาพากระจาดต่อพี่น้องเอ้ย คนละห้านพี่น้องเอ้ยเนาะ คนแหละ ปะ ปะตะแทนเท่าใดเด้เนาะ พุ่น โอ้ สวรรณเขตพี่น้องเอ้ย
นี่ เลื่อยแบบนี้ได้บ่ตัดแป้นเนี่ย
เออได้แล้วนะ
เออได้ได้เออได้แล้วเออ มาพูด
ซื้อเรื่อยเลยบ่
เลื่อยแล้วตัดใหม่มันกะวาย
เออ รวย
ขนาดมีแล้ว
ตะปกตะปูจะมีแล้ว
ตะปู
ตะปูตอกแป้น
มีแนวชื่อแล้ว
ตะปูใหญ่นะมันจ๊ะ
มีแล้ว ตะปู8ตะปู10
บ่มีเรียบร้อย
โดยชื่อแนวโล
อ่ะ โอเคสนะ
ตะปู6 ก็มีลายแล้ว
โดยตัวใดบ่พอกะอันนั้นแหละ
โดย
เอาละเนี่ยกะ
พ่อการลงมาซื้อเติมผลเอาให้เลย
อ
แล้วก็อันนั้น
ืม
ตะปูตอกสังกะสีขายหมดชุดเลยเนาะ
บ่
แม่นล่ะ
เป็นตะปูกรุ๊บนะบ่
ตะปูตอกสังกะสีขายเป็นชุดเลยว่ะ
บ่ เราต้องถามเพิ่นก่อน
เออ
อ่ะคน เอาขึ้นมาเลือกเอาเนาะหาลุงหาเลือกเอาตัวดีๆดู
บ่
ตัวเปียกมอได้ป่ะสิ
เออ
โอ้ทางเพิ่นกำลังขึ้นรถ
เปียกคือกันมันแล้วฝนตก
เปียกกันบ่
ยามันนะ ข้างเลย
<laughs> ย้อนเปื่อยมันหยัง อ่ะพี่น้อย กำลังเคลื่อนย้าย10เท่าไหร่ก็จะแผ่น
6 แผ่น6แผ่น
6แผ่น
สังกะสีนี่
สังกะสี12 ฟุต
12 ฟุต9 แผ่นหมด
9แผ่น
เลื่อยอันหนึ่ง
พอดีครบ อ่ะพี่น้อย คักและบาทนี่ <laughs> ซื้อบอลเดียวจบเลยพี่น้อยสองบอลแน่เนาะ
แม่นล่ะ
ควันกุ้ม
เลื่อยนี่อันหนึ่งเนาะ
เลื่อยอันหนึ่ง
เขียนใส่ได้แม่นแล้วนี่
โอเคถ้าได้เลื่อยลุง
จักเลยถามเขาก่อน
<laughs> บอก ต้องถามราคาก่อนบอก
เนาะ พอแล้วกัน
ครบแล้วบัดเนาะ คันขาดเรือยังกะมาเอาน้ำลัง
โดย
6แผ่น
6 บาท
เหลือสังกะสีอีก
ขอบใจชอบ
9แผ่นพี่น้อย
4 6ครบแล้ว
บอกเพิ่นแล้วว่า12ฟุตนะ
นี่เด้
บอกแล้ว
บอกแล้ว12ฟุตแล้วนี่บอกเขา
เอา
แม่นแล้ว12แล้ว
อยู่สวรรค์เขตพี่น้อย รถกะสิหลายๆเนี่ย10
อันตะปูอันนี้เด้บ่ได้อันนั้นบ่ แม่นแล้ว นี่กะเบิ่งนี่แหละ
ปูตอกนะซื้อแยกบ่หรือว่าเทม ซื้อต่างหากบ่ เอากับหนึ่งพอบ่จะมา บ่พอจะกลับจ้ะ สองกับนะปูสองกับ
นั่นแหละ ตะปูสองกับเนาะ
แม่น
ตะปู
เบิดหลายพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างแพงเบิดเลย โอ้ อันนั้นทางเบาเสียงเพิ่นอยู่ฝั่งทางพวกพี่น้อง น่าจะมาซื้ออุปกรณ์ด้วยกันนั่นแหละ <laughs> แม่นบ่ลุง
แม่นแล้วรถเบาเสียงเลย
แม่นแหละเนาะ เออ
343 อันนั้นน่ะ393
โดย
994แม่นแล้ว
เห็นบ่จากกันแน่บ่ไกลๆนะ
มีแต่94 หั่นแหละเบาเสียงนั่นแหละย่างอยู่หั่น
<laughs> บ่ เออได้แม่นแล้วพี่น้อง
มีแต่ว่า ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะขอบใจเด้อแม่เด้อให้ร่ำให้รวยให้ถูก
โดย
หวยหลายๆโอ้
พอเพิ่นถึงเนาะ
ให้เพิ่นถูกกันแล้วส่วนหลายก็
มาถึงเนี่ยก็ห้อยมีรุ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ตั้งเฮือนงามแล้วแหละ
มันยังก็ฮักแพงกันเนาะบ่เท่เฮาเจ้ากับข้อยก็
โดยแม่นแม่น โดย
คนลาวเฮาคือกันนะเจ้าให้จำ ร่ำรวยเจ้าก็
โดย
อยู่ดีมีแฮง
สาธุพี่น้องเอ้ย นี่แหละ
ผู้ใหญ่ใจดีก็คือกัน
สู้ๆเจ้าก็ได้
เจ้าขอบใจ
ครบแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ตะปู ตะปูเราเอามาให้แล้วบ่
ยังกับเลื่อยนะเขายังสิไปไล่อยู่พุ่นเด้
อืมนั่นๆให้เพิ่นจดบิลให้ อ่ะเดี๋ยวเพิ่นคิดเงินให้พี่น้องเอ้ย
หมดเนาะอันนี้เนาะบัดนี้มีแต่อันนั้นเนาะ
แม่นเบิดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวเราไปเอาเงินก่อนเด้อ เงินอยู่รถพู้
โดย ไปแล้ว
เนาะพี่น้องเอ้ย เท่าใดเด้เนาะ
6 โตต่อทงหนึ่ง
1,084บ่ เบิ่งเดี๋ยวเอาเงินก่อนจังไง อ่ะ นับมันก่อนเด้อเงินบ่ครบ
มี8,000 3 26 26 8 34 34
1,084,000 น้อยเดียวเนาะลุงเนาะเบิดหลายเนาะ
โดยมันแพงเด้
<laughs> ของแพงอิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้บ่คือแต่ก่อนเด้อพี่น้อง
ถามข้อยก็บ่ฮู้ข้อยบ่เคยซื้ออันนี้จักเทื่อ <laughs> ที่จะ
<laughs> บ่เคยบ่
บ่เคยซื้อจักเทื่อ
มีแต่ของกับเจ้าให้ติ
มีแต่เขาก็เอาให้แล้วก็ผ้าอันนี้ผ้าบัดผ้าหยังนั่นแหละเอาให้เฮือนบ่เคยซื้อลุง
อื ม โดย
มีแต่ก็ขอบใจเพิ่นขอบใจเด้อนะ
โดย ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
1,084,000พี่น้องมีทอน16,000 กีบ
พระเจ้าก็
ผู้ รถไปช่างเด้มกุ้มๆมาเนาะ โอ้ทางกับควัน <laughs> ทางลงน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ ปาโต คักกะลีบัดนี้พี่น้อง เออ เรียบร้อยถึกที่พี่น้องเอ้ย โอ้ โห ทางอย่างยากแน่เนาะ <laughs> เขาคนดิน เออ โอ้ทางบ่อเสียงพี่น้อง โดย
เอ้มัน
ขนลงบัดนี้ซอยละบัด
โดย
มาพี่ก็ได้เลยมะ
อันนี้
เดี๋ยวจะเหยียบ